สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงหนวดเกษตรออนไลน์ จะพาท่านมาชมนะฮะการปลูกทุเรียนต้นเล็กไม่ให้ตายนะครับผม ซึ่งก็หลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับ บอกว่าไม่รอด ก็แนะนำมาและต้องขอขอบคุณมากๆครับ แต่เพียงแต่ว่าผมก็ได้มาพามาดูนะครับ ว่าที่ผมปลูกตามสไตล์ของลุงหนวดนั้นนะรอดไหมนี่ครับ นี่ครับอันนี้ต้นนี้นะฮะผมปลูกมาก็ประมาณเดือนกว่าๆครับผม เป็นเดือนกว่าๆซึ่งก็มีการแตกยอดแล้วนะครับนะฮะดูนะฮะทั้งแถวเลยครับครับ ทั้งแถวเลยครับ ออกมาทั้งหมดเลยครับผมซึ่งก็เป็นผลดีนะครับ ซึ่งก็เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ไปดูต้นต่อไปเลยนะครับ ซึ่งผมปลูกนะฮะผมก็ใช้สไตล์ของผมนะครับ โดยการเตรียมดินและการปรุงดินนะครับ ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเพสลาดแล้วนะครับผมนะครับตัวนี้อาจจะเหลืองนิดนึงนะครับ เมื่อวานก็ได้ฉีดยาไปเป็นอาหารเสริมนะครับ เป็นแมกนีเซียมนะครับ ซึ่งมันจะออกเหลืองๆนิดๆนะครับผมนะดูต้นนี้ครับครับ โอ้ทอดยอดสวยงามมากเลยครับผม ตัวนี้เป็นหางปลาแล้วก็เป็นหางปลาแล้วก็เป็นหางดาบแล้วนะครับผมเนี่ยฮะซึ่งก็ทำให้ผมมั่นใจนะครับว่าการปลูกทุเรียนแบบที่ผมได้ไลฟ์ไปนะครับ ซึ่งหลายคนก็ได้ติดตามนะฮะและหลายคนก็อาจจะยังไม่ได้ติดตามลองติดตามดูนะครับ ผมเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย แต่เพียงแต่ว่าเราได้ลองผิดลองถูกมานานนะครับผมทำให้ผมจะต้องมีความมั่นใจขึ้นนะครับผมผมไม่อยากจะให้เพื่อนๆเกษตรกรด้วยกันนะครับที่ปลูกทุเรียนแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับผม แต่มีคนหลายนักวิชาการหลายคนก็บอกว่า แต่ถ้าหากว่าเราปลูกทุเรียนนะฮะถ้าสำเร็จทุกรายสำเร็จกัน 100% แน่นอนครับ ราคาทุเรียนก็คงจะไม่สูงขนาดนี้ครับผมมันขึ้นอยู่กับความขยันขันแข็ง ขึ้นอยู่กับผู้ปลูกนะครับ ว่ามีความมั่นอกมั่นใจมีความเรียนรู้ขนาดไหนนะครับผมต้นนี้เนี่ยเป็นโรคเลยครับ แล้วผมเองก็ได้มีการฉีดยานะครับ แล้วก็พ่นยาฆ่าเพลี้ยนะครับ ก็โอเค ตอนนี้ก็ถือว่าทอดยอดแล้วนะครับผมนะ ผู้ปลูกนะฮะ รายหน้าใหม่เนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะท้อกันไปนะครับ ผมเองก็เกือบจะท้อแล้วครับ นะฮะ แต่ตอนหลังมาเนี่ยผมได้ศึกษาข้อมูลได้ เพิ่มเติมข้อมูลศึกษาจากผู้รู้นะครับ ก็ทำให้ ประสบสำเร็จ อีกระดับหนึ่งนะครับผม ซึ่งผมเองก็ต้อง ขอขอบคุณ ครูบาอาจารย์นะฮะแม้แต่ขอบคุณผู้ที่รู้ที่ให้ข้อแนะนำมานะครับดูต้นนี้ครับ โอ้สวยงามมากเลยครับท่าน เห็นไหมครับ ครับ ดูมันทอดยอดออกมานะฮะสวยงามจริงๆครับ ครับ ก็ผม ก็ถ้าท่านผู้ใดนะฮะยังไม่ได้ ติดตามนะฮะก็ลองติดตามแล้วก็ย้อนคืนเข้าไปดูนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับลุงหนวดเกษตรออนไลน์ ก็จะได้เพิ่มเติมความรู้ให้กับท่านนะครับ ตลอดไปครับสิ่งที่เรารู้เราก็ควรบอกกันครับ เนี่ยสวยไหมครับ โอ้สวยมากเลยครับ ต้นนี้ผมปลูกมาเดือนกว่าๆนะฮะที่ผมได้เรียนไปแล้วแล้วก็ผมก็ได้ ทำคลิป แจ้งให้กับเพื่อนๆแล้วก็ ท่านผู้ชมได้รับ ชมไปแล้วนะครับผม ซึ่งก็วิธีการง่ายๆก็คือผมก็ต้องเตรียมดิน แล้วก็ปรุงดินนะครับการปรุงดินลองไปติดตามดูนะครับวิธีการปรุงดินการเตรียมดิน อย่างไรนะครับหลังจากที่เขาแทง หางปลาออกมานะครับ ชุดนี้เนี่ยผมได้มีการให้ปุ๋ยไปรอบหนึ่งแล้วครับผม พร้อมกับให้ อาหารหลักให้อาหารเสริมนะครับผมให้ปุ๋ยทางดินนะครับ และให้อาหารหลัก อาหารเสริมนะฮะและธาตุอาหารรองนะครับที่ใบครับผม ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับผม หลายท่านถามมานะครับว่าลุงหนวดได้ใช้ปุ๋ยอะไรนะครับ ผมขอเรียนเลยนะครับว่าผมใช้ปุ๋ย สูตร633นะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ซึ่งมี ขี้ค้างคาวนะครับผม ขี้ค้างคาว นะครับเป็นส่วนผสมหลักนะครับผม นะซึ่งของอินทรีย์พันธุ์นะครับผม แล้วก็ใส่ฮอร์โมนครับหลายท่านก็บอกฮอร์โมนเป็นฮอร์โมนอะไรฮอร์โมนตราไหน ผมไปหาที่ท้องตลาดดูเลยครับคำว่าฮอร์โมนก็ไม่ใช่ว่าเป็นผลิตออกมาพิเศษอะไรไม่ใช่นะครับ คืออาหารรองและอาหารเสริมนะครับแมกนีเซียม แมกนีเซียม สังกะสีฟอสฟอรัสพวกนั้นนะครับผมก็เขาก็จะมีให้อยู่แล้วครับ ในท้องตลาดนะไปดูนะครับ บอกว่าซื้ออาหารหลักอาหารเสริมนะครับผมอาหารรอง อาหารเสริมนะครับผม ครับ เนี่ย เป็นที่น่าพอใจครับแตกยอดออกมาไม่มีตายแม้แต่ต้นเดียวครับผม ไม่มีการเหี่ยวไม่มีการเฉาเลยครับผม นี่ฮะ แตกยอดออกมานะครับตั้งแต่โคนต้นเลยครับตั้งแต่รอยต่อนะฮะ นี่ฮะรอยต่อตานะครับแล้วก็ แตก นะ ยอดออกมาครับผมเห็นไหมครับ นะ ถ้าท่านเห็นว่าการทำการเกษตร นะฮะมันมีความจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ด้วยกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดในการติดตาม นะครับ ข่าวดีๆจากลุงหนวดเกษตรออนไลน์นะครับ เราจะไปเรียนรู้ด้วยกันครับแลกเปลี่ยนกันได้ครับผม นะครับในฐานะที่เรา มือใหม่ด้วยกันครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็หวังว่าท่านจะ อีกคนหนึ่งที่ประสบสำเร็จในเรื่องของการปลูกทุเรียนนะครับผม ครับสวยครับ ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ